สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ครูกันจะพาเด็กๆนะคะมาทำหุ่นมือกันนะคะเด็กๆจะได้ทำพร้อมกับครูกันเลยก่อนที่เราจะมาทำเรามารู้จักอุปกรณ์ที่เราจะทำก่อนนะคะอันดับแรกนะคะ อ่าอันดับแรกนะคะเรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนให้เด็กๆไปหยิบนะคะถุง รูปทรงวงกลมแล้วก็การ์ตูนได้คนละสองตัวนะคะอยู่ในถุงพัฒนาผู้เรียนแล้วก็อุปกรณ์อีกอันนึงก็คือกาวนะคะแล้วก็สี นะคะ แล้วก็เจลล้างมือ นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือผ้าเช็ดมือเวลาเรา ทากาวแล้วกาวมันจะติดมือเราต้องใช้ผ้านะคะชุบน้ำหมาดๆนะคะมาสำหรับไปเช็ดมือด้วยนะคะ อ่าส่วนเจลก็เอาไว้ล้างมือหลังจากทำงานเสร็จแล้วนะคะเอาละค่ะเด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วก็ไปหยิบอ่าการ์ตูนออกมาเลยค่ะ อ่ามาเตรียมระบายสีเลยค่ะพร้อมกับครูกันเลยนะคะ อ่าครูกันหยิบออกมาหนึ่งตัว อ่าหยิบออกมาแล้วครูกันก็จะเริ่มระบายสีเลยนะคะ อ่า อ่าขอระบายผมก่อน อ่าให้เด็กๆระบายพร้อมกับครูกันเลยนะคะ อ่าของครูกันเสร็จไปสองตัวแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราวางไว้ก่อนเราไปหยิบวงกลมนี่นะคะวงกลมมาเสร็จแล้วเด็กๆก็มาม้วนแบบนี้นะคะจับตรงนี้ม้วนเข้ามาหากันแบบนี้นะคะเนี่ยจับ ม้วนให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ อ่าลักษณะได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะเอากาวนะคะเด็กๆก็ใช้กาวทา นะคะเอากาวทาเลย นะคะ อ่าใช้กาวทา ม้วนให้เป็นรูปแบบนี้นะคะม้วนช้าๆอ่าได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็นำตัวการ์ตูนที่เราวะที่เราวาดเนี่ยที่เราระบายเนี่ยนะคะมาทากาวอีกเหมือนกันนะคะ ทากาวนะคะ ทากาวแปะลงไป นะคะในในใน ในม้วนวงกลมนี้นะคะอ่าแปะลักษณะแบบนี้ อ่าค่ะเราก็ได้จะได้หุ่นมือหุ่นนิ้วมือนะคะ นี่ลักษณะแบบนี้นะคะ เอาต่อไปตัวที่สองม้วนเหมือนกันเลยค่ะม้วนช้าๆแบบนี้นี่ค่ะเด็กๆทำแบบนี้ก็ได้นะคะเนี่ยเนี่ย จับม้วนม้วน อ่าเอาใหม่ค่ะนี่ม้วน อ่าม้วนให้เป็น เป็นวงนี่แบบนี้ลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า อ่านี่จับม้วนเสร็จแล้วก็ทากาวเหมือนเดิม นะคะ ทากาวแปะด้วยกาว นี่นะคะถ้ากาวติดมือนะคะเราก็ใช้ผ้าเนี่ยเช็ด อ่านะคะ เสร็จแล้วก็ทาอีก ทาข้างนอกอีกทีนึง เพื่อเราจะติดตัวการ์ตูนที่เราทำมาเนี่ยนะคะ อ่า นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะตัวการ์ตูนเราก็จะใส่นิ้วมือเล่นเล่นกันได้นะ เห็นไหมคะของอ่า อ่าเห็นไหมคะของครูกัลเสร็จแล้วค่ะเห็นไหมคะ สวัสดีค่ะเจ้าหญิงเจ้าหญิงทำอะไรคะ อ๋อ ฉันกำลังจะไปเดินเล่นนี่เห็นไหมคะเด็กๆสามารถเอาไปพูดคุยนะคะเล่านิทานกันได้นะคะอ่าเหมือนครูกัลเนี่ยค่ะเจ้าหญิงสองคนเนี่ยค่ะกำลังทักทายกันนะคะเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมอัดคลิปแบบนี้มาส่งครูกัลด้วยนะคะ